สวัสดีครับ MCOT DOT NET กับผมพีรพลอนุตรโสตหรือโยแวร์นะครับ วันนี้พามาดูเทคโนโลยีการพิมพ์ล้ำสมัยครับ ที่เป็นฝีมือคนไทย และกำลังจะเข้าไปเปลี่ยนโลกในอนาคตด้วยครับ จะเป็นอะไรไปติดตามกันครับ
เส้นทางหนึ่งของความก้าวหน้าในการพิมพ์คือราคาที่ถูกลง คนเข้าถึงง่ายขึ้น พิมพ์บนพื้นผิววัสดุที่นอกเหนือจากกระดาษได้ อย่างเช่นผ้าหรือว่ากระจกนะครับ รวมไปถึงหมึกสีใหม่ๆ เช่นการพิมพ์หมึกสีขาวลงบนกระดาษสีๆแบบนี้ แต่มีอีกเส้นทางไฮเทคของวงการพิมพ์ คือการพัฒนาคุณสมบัติของหมึกที่ใช้พิมพ์ เช่นแผ่นเรืองแสงที่เห็นนี้นะครับ มาจากหมึกพิเศษที่พิมพ์กระจายทั่วทั้งแผ่น ช่วยนำกระแสไฟฟ้าไปกระตุ้นสารเรืองแสง สามารถต่อยอดใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ ป้าย หรือแม้แต่ในนิตยสาร โดยมีวงจรแปลงไฟตรงจากถ่าน ให้เป็นไฟสลับกระแสต่ำก่อนด้วยครับ หมึกนำไฟฟ้ามีหลายรุ่นแต่หนึ่งในที่กำลังได้รับความสนใจคือหมึกที่ชื่อว่ากราฟีน ซึ่งต้องชื่นชมว่าเป็นผลงานนักวิจัยไทยที่ต่อยอดมาจากต่างชาติครับ สร้างกระบวนการผลิตจากกราไฟต์หรือว่าไส้ดินสอดำธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ให้มาเป็นหมึกนำไฟฟ้าได้ และมีจุดเด่นกว่าของเจ้าอื่น คือเกือบจะโปร่งใสจึงเหมาะกับงานพิมพ์มากๆครับ พูดง่ายๆว่าใช้หมึกกราฟีนชนิดนี้พิมพ์ลงไปแทนการเดินสายไฟหรือว่าการสร้างแผ่นวงจรได้เลยครับอยากให้กระแสไฟวิ่งไปตรงไหนก็ปริ้นลงไป นำมาซึ่งผลิตภัณฑ์อย่างแก้วเรืองแสงนี้ สวิตช์เปิดปิดไฟแบบใสๆนะครับ หรือว่าแม้แต่กล่องยาไฮเทคที่ซ่อนลายพิมพ์กราฟีนไว้ข้างในครับ พอเอาไปแตะกับจอแท็บเล็ตก็พาเข้าเว็บไซต์ได้เลย
นี่คือแพ็กเกจยาที่มีการสร้างโค้ดโดยการพิมพ์หมึกนำไฟฟ้ากราฟีนลงไปด้านในของแพ็กเกจยานะครับ แล้วเรามาประยุกต์ใช้กับแอปพลิเคชันที่อยู่บนแท็บเล็ตเพื่อที่จะ อ่านโค้ดและลิงก์ข้อมูลที่อยู่ในแพ็กเกจยานี้เข้าไปหาข้อมูลของยา ดังแสดงที่ให้เห็นตามนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าแอปพลิเคชันสามารถอ่านโค้ดที่อยู่ภายในกล่องยาที่เราสร้างจากการพิมพ์หมึกนำไฟฟ้ากราฟีนลงไป แล้วสามารถลิงก์เข้าไปหาข้อมูลของยาชนิดนั้นได้
หลายประเทศกำลังเดินหน้าสร้างนวัตกรรมการพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้มากขึ้นนะครับ เช่นการสร้างลายวงจรบนกระดาษให้กลายเป็น RFID เหมือนบัตรรถไฟฟ้า หรือแม้แต่วงจรที่ซับซ้อนขึ้นจนสามารถสร้างเป็นแฟลชไดรฟ์บนกระดาษก็มีมาแล้วครับ ดังนั้นในฐานะที่ไทยเป็นแถวหน้าในวงการพิมพ์ของภูมิภาค จึงต้องร่วมมือกันเร่งคิดและพัฒนานวัตกรรม พร้อมๆกับภาคธุรกิจนั้นต้องปรับตัว มองหาลู่ทาง ยกทัพจากการพิมพ์ธรรมดาไปสู่การพิมพ์ยุคใหม่ด้วยกันครับ